วัสดีครับทุกๆบ้านวันนี้วันพุธที่ 30 เมษายน 2568 วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ตอนนี้พรุ่งนี้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็จะเปิดให้บริการแล้ว ถ้าทุกๆบ้านไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็ไปที่โรงพยาบาลและกระทรวงสาธารณสุข <coughs> ขอโทษนะครับพอดีไม่สบาย อันนี้ก็นอนอยู่โรงพยาบาล ราชวิถี 2 ครับ ก็ขอให้ทุกท่าน รักษาภาพด้วยช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงจะเข้าหน้าฝน แล้วก็มีฝุ่น PM 2.5 กลับมาเหมือนเดิมเฉพาะในช่วงชานเมืองแถวกรุงเทพนี้เองครับ
นะคะปตท.ประกาศลดค่าไฟฟ้าต่ำกว่าเป้าหมายเหลือ 3 บาท 58 สตางค์ต่อหน่วยประกาศผ่าน
แล้วก็ หากผู้ชมทางบ้าน
ที่ประชาชนค่ะ
มีอะไร
คณะกรรมการ
ตอบมา
กิจการพลังงานหรือว่าปตท.
คำถามผมก็จะตอบมาใน
ประกาศลดค่าไฟงวดเดือนพฤษภาคม เป็นไปตาม
YouTube นี้แล้วนะครับผมก็
เหลือ 3บาท 50 สตางค์ต่อหน่วยตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเป็นความภาระค่าไฟของประชาชนรปท.
แบบว่าอยากจะนอน สักง่วงนอนแล้วครับ ผมทำไม่ไหว
เพื่อเป็นมาตรการลดความประหยัดโดยการปรับลดค่าไฟครั้งนี้ปตท.ก็จะมีการใช้เงินจากการเรียกคืนภาษีส่วนเกิน
ตอนนี้ผมก็ว่าก็เตรียมตัวพรุ่งนี้ไปหาหมอผมไอเจ็บคอ
มา 12,200 ล้านบาทส่วนภาระที่คงค้างจากค่าไฟฟ้าปลายปีของประเทศไทยจะค้างอยู่ที่
น้ำมูก เป็นไข้หวัดด้วย ขอเชิญทุกๆบ้านรีบไปฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
71,000 ล้านบาทโดยการไฟฟ้า
ผมก็จะมีบทเพลงเพราะๆก่อนนอนครับ
ปกติประมาณ 14,000 ถึง 15,000 ล้านบาทต่องวดชำระค่ะและคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.มีมติ 5-2 เสียงนะคะให้ลดอัตราดอกเบี้ย่นโยบายจาก
แม จ๋า
0.25% หรือว่าจาก 3% มาอยู่ที่
ไม่รู้อยู่ไหน ส่งเกินไป
1.25% ต่อปีเนื่องจากธนาคารไทยมีแนวโน้มเติบโตของภาคเศรษฐกิจไทยที่มีแรงกดดันรวมถึงความเสี่ยงสูงจากนโยบายการค้าของกระตุ้นเศรษฐกิจหลัก
แสนนาน คิดถึ งบ้าน
ขณะที่บริษัท
ให้โอกาส
ความน่าเชื่อถือหรือว่า Moody's ค่ะยังปรับความน่าเชื่อถือของประเทศอยู่ที่
ที่น้ำใจ ในแน่นอน
Baa1 และปรับมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทยที่มีมติทะลุ
คิดถึงแม่ฉัน ม
ที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะของสภาว่ารัฐบาลได้กำหนดนโยบายผลิตสุขภาพอย่างรอบคอบมีการวางมาตรการรองรับการ
ี น้ำตามันก็ไหล สุดจับใจ ทบทวนที่หนุนตักแม่
และมุ่งหมายด้านการค้าการลงทุนอย่างต่อเนื่องทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ในอ้อมกอดฉัน มี ที่เทียมแท้ในอกแม่ สุขเกินไป อีกไม่นาน ลูกก็กลับใจ สุขเกินใจ น้ำลายเกินควร ทุกเรื่องราว
สวัสดีค่ะพบกับสเก็ตข่าวค่ะสเก็ตข่าวเรื่องแรกเป็นเรื่องของความเครียดที่ทำให้
วุ่นวายสับส น แต่คนแต่น้ำใจ
เครียด
ในแน่นอน
อยากจะหากิจกรรมให้ลูกและตัวเองให้ผ่อนคลายช่วงนี้อากาศร้อนแนะนำแนวของ
ในอ้อมกอด ที่นับทวนให้หนุนตัก แม่
คนร็อก ร็อกกับโลมาเต็ม